ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ข้าวใต้ฮ่มไม้นะครับ เริ่มเหี่ยวแล้วพี่น้อง เริ่มเหี่ยวแล้ว บางต้นตายไปแล้วนะครับ เดือนนี้ค่อนข้างที่จะแล้งนะครับ ค่อนข้างที่จะทิ้งช่วงโดนนะครับ ฝนนะครับ มีอยู่หลายไฮ่อยู่ครับ เหี่ยวๆ จั่งซี้ นี่นะครับ รอน้ำสูบนะครับ มาใส่ รอน้ำสูบมาใส่ ครับ รอฝนคงสิ บ่รู้ว่าสิตกมาช่วงใดนะครับ ข้าวก็หนาว่ามันกล้า หญ้าก็หลายพี่น้องนะครับ หลายผู้หลายคนเพิ่นก็เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มลงสูบแล้วล่ะ สูบน้ำแล้วนะครับ รอบ่ไหวนะครับ บางเจ้าเพิ่นก็เหี่ยวจะว่าตายเบิดแล้วก็มี ตายเป็นบางส่วนนะครับ บ่มีน้ำสิสูบครับ บ่มีน้ำสิสูบ <coughs> ต้องรอแต่ฝนอย่างเดียว ก็ตกมาอยู่หว่างใดล่ะ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ตกมาแฮงเติบอยู่ แล้วก็หายไปเลยบัดนี้ เพราะว่า <coughs> มันแดดจัดอีหลีพี่น้อง แห้งไวครับ ดินแห้งไว